ความไม่สนใจศึกษาวิเวก 31 เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จจากไปไม่นาน พระสารีบุตร ได้เรียกภิกษุทั้งหลายในวิหารนั้นมากล่าวว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นรับคำแล้ว ท่านพระสารีบุตรจึงกล่าวว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ด้วยเหตุเท่าไรหนอ เมื่อพระศาสดาประทับอยู่อย่างมีวิเวก สาวกทั้งหลายไม่สนใจศึกษาวิเวก ด้วยเหตุเท่าไรหนอ เมื่อพระศาสดาประทับอยู่อย่างมีวิเวก สาวกทั้งหลายสนใจศึกษาวิเวก ภิกษุเหล่านั้นตอบว่า ท่านผู้มีอายุ พวกกระผมมาจากที่ไกล เพื่อจะทราบเนื้อความแห่งภาษิตนี้ ในสำนักของท่านพระสารีบุตร พวกกระผมขอโอกาส ขอท่านพระสารีบุตรได้โปรดแสดงเนื้อความแห่งภาษิตนั้นเถิด เพื่อภิกษุทั้งหลาย เมื่อได้ฟังแล้วจะทรงจำไว้ได้ ท่านพระสารีบุตรกล่าวว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ถ้าอย่างนั้นพวกท่านจงฟังจงใส่ใจให้ดี กระผมจักกล่าว ภิกษุเหล่านั้นรับคำแล้ว ท่านพระสารีบุตรได้กล่าวเรื่องนี้ว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ด้วยเหตุเท่าไรหนอ เมื่อพระศาสดาประทับอยู่อย่างมีวิเวก สาวกทั้งหลายไม่สนใจศึกษาวิเวก เมื่อพระศาสดาประทับอยู่อย่างมีวิเวก สาวกทั้งหลายในพระธรรมวินัยนี้ สนใจศึกษาวิเวก ไม่ละธรรมทั้งหลายที่พระศาสดาตรัสว่าควรละ เป็นผู้มักมาก เป็นผู้ย่อหย่อน เป็นผู้นำในโวกกรรมธรรม ทอดธุระ ในปวิเวก บรรดาภิกษุเหล่านั้น ภิกษุผู้เป็นเถระ เป็นผู้ควรถูกติเตียนโดยฐานะสามประการ คือเป็นผู้ควรถูกติเตียนโดยฐานะที่หนึ่งว่า เมื่อพระศาสดาประทับอยู่อย่างมีวิเวก สาวกทั้งหลายไม่สนใจศึกษาวิเวก เป็นผู้ควรถูกติเตียนโดยฐานะที่สองว่า สาวกทั้งหลายไม่ละธรรมทั้งหลายที่พระศาสดาตรัสว่าควรละ และเป็นผู้ควรถูกติเตียนโดยฐานะที่สามว่า สาวกทั้งหลายเป็นผู้มักมาก เป็นผู้ย่อหย่อน เป็นผู้นำในโวกะมนธรรม ทอดธุระในปวิเวก ภิกษุผู้เป็นเถระเป็นผู้ควรถูกติเตียนโดยฐานะสามประการ บรรดาภิกษุเหล่านั้น ภิกษุผู้เป็นมัชฌิมะ ภิกษุผู้เป็นนวกะ เป็นผู้ควรถูกติเตียนโดยฐานะสามประการ คือเป็นผู้ควรถูกติเตียนโดยฐานะที่หนึ่งว่า เมื่อพระศาสดาประทับอยู่อย่างมีวิเวก สาวกทั้งหลายไม่สนใจศึกษาวิเวก เป็นผู้ควรถูกติเตียนโดยฐานะที่สองว่า สาวกทั้งหลายไม่ละธรรมทั้งหลายที่พระศาสดาตรัสว่าควรละ เป็นผู้ควรถูกติเตียนโดยฐานะที่สามว่า สาวกทั้งหลายเป็นผู้มักมาก เป็นผู้ย่อหย่อน เป็นผู้นำในโวกมธรรม ทอดธุระในปวิเวก ภิกษุเป็นผู้นวกะ เป็นผู้ควรถูกติเตียนโดยฐานะสามประการนี้ ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ด้วยเหตุเท่านี้แล เมื่อพระศาสดาประทับอยู่อย่างมีวิเวก สาวกทั้งหลายจึงชื่อว่าไม่สนใจศึกษาวิเวก